สวัสดีครับสลังเฮโย วันนี้เรามาทำไก่ทอดเกาหลีซอสน้ำผึ้งกันนะครับ
สวัสดีน้องรักเราเจอกันอีกแล้วนะ ไก่เราก็เลือกชิ้นส่วนที่เราชอบนะครับ ที่ซื้อมาจากตลาดหรือห้างสรรพสินค้า เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วเราก็ซับให้แห้ง กระเทียมเราก็ปอกเปลือกแล้วเราก็สับหยาบนะครับสำหรับแป้งผมใช้เป็นแป้งโกกิครับ แล้วก็ใส่น้ำเย็น ถ้าใช้น้ำเย็นมันก็จะกรอบนานหน่อย แล้วมันก็จะกรอบมากกว่าใช้น้ำปกตินะครับสำหรับผมอ่าแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะสำหรับไก่เราก็หมักบางๆนะครับ เพราะเรามีซอสอยู่แล้ว เราก็ใส่แค่เกลือกับพริกไทยขาวป่นนะครับ และขยำให้เข้ากันให้มีรสบางๆนะแล้วเวลาทอดเราก็ตั้งไฟให้มันกลางอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามันแรงไปแป้งมันก็จะไหม้ข้างในก็จะไม่สุกนะครับ แต่ถ้าอ่อนไปแป้งก็จะหลุดนะครับ ไม่เกาะไก่นะ พอความร้อนได้แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปทอดนะครับ พอทอดเสร็จแล้วเราก็นำมาสะเด็ดน้ำมัน ไม่ให้มันแบบให้น้ำมันมันหยดลงมาหน่อย ต่อไปขั้นตอนการทำซอสเราละลายเนยก่อนนะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราหั่นเตรียมไว้ แล้วก็ใส่น้ำผึ้ง ใส่เกลือด้วย แล้วก็ใส่น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวนี่แหละ เพราะว่าน้ำผึ้งถ้าใส่เยอะไปกลิ่นมันก็จะแรงไปนะครับ อันนี้ผมพอเสร็จแล้วให้มีความเหนียวประมาณนิดนึง เราก็มาคลุกกับไก่ที่ทอดไว้แล้ว ใส่ต้นหอมโรยหน่อยเพื่อความสวยงามถ่ายรูป
นี่ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ
เชิญชิมครับ
กินกับกิมจิก็ดีหรือว่ามายองเนสก็ได้นะครับฝากติดตามด้วยนะ เสียงพิทบู